โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ Ay zaza TV กันอีก Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map เกาะร้างของผมนะฮะโอเค วันนี้มาอยู่ map เกาะร้างตอนที่5นะครับ โอเค นะครับ ก็ได้ห่างหายกันไปนานนะครับ พอดีว่า ป่วยไม่สบายนะครับผมก็ได้ นะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะโอเค นะครับ <coughs> ก็ต้อง ขอโทษกันด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ไม่สบายจริงๆ โอเค ตอนนี้ ก็เริ่ม อาการดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมี <coughs> เสมหะติดคอกันบ้าง ถ้าพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้อง ขอไปกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ มาอยู่ใน เกาะร้างแล้วเราจะทำอะไรกันดีครับวันนี้ หลังจากที่ทำฟาร์มต้นไม้กากๆเสร็จก็ ไม่ได้เล่น ต่ออะไรเลยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอะไรต่อเลยนะ ก็ มีแค่นี้แหละครับ ก็วันนี้เราทำอะไรดี ลงไปขุดแร่ดีปะ เราน่าจะขุดแร่เนาะ โอเค ฟิส ให้วัว ฟิส โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ไป ขุดแร่กันนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ เราก็เริ่มที่จะ โอ้ กระตุกกระตุก ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะหิวแล้วนะครับ โอเค เอาเก็บทำไม มี pickaxe โอเค เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงฮะ <coughs> รู้สึกว่าของเต็มตัวเลยตอนนี้ โอเค เก็บไป ขอเก็บของสักครู่ครับ ทำ pickaxe เพิ่มแล้วกัน เอาขวานเก็บไปก่อน นะครับ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลงเหมืองกันเลยนะครับ แล้วก็รอให้ข้าวโตนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยย้ายฟาร์มกันนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ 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 อ่ะ เอา ชิปเองละ โอเค นี่ เราก็จะไปลงทางเก่าของเรานะครับ <coughs> โอ๊ย รู้สึกว่าเสียงนี่ไม่ค่อยมีเลยนะ รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าครับ เราจะขุดยังไงต่อดีเนี่ย ขุดลงไปปะ ขุดลงไปดีปะฮะ โอเค ขุดลงไปนะ ตรงจุดนี้เลยแล้วกัน โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ขุดตรงไปตรงนี้เลยแล้วกันฮะ โอ้ ดิน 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 เด้อ โอ้ ลืมเก็บดินไว้นี่ หวังว่าคงมีอะไรนะ โอเค มันน่าจะมีดันเจียนนะ แต่ว่ามันไม่มี ก็ นะครับ กดตรงนี้ออกไปด้วย นะครับ หลังจากที่ป่วยไป ก็เป็นแค่ไข้หวัดนะครับ ไม่ถือกับเป็นโรคอะไรร้ายแรงนะฮะ โอเค ก็เป็นไม่สบายเฉยๆ ไม่ได้มีโรคร้ายอะไรนะครับ แต่ว่าได้ไปอยู่โรงพยาบาลนะครับ โอเค ก็เป็นอะไรที่ทรมานเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็ขุดๆไปก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ร้อยข้าวของเราโตฮะ ขอกินข้าวไปก่อนแล้วกัน แต่ว่า <laughs> ทำไมไม่เจออะไรเลยเนี่ย ลงมาลึกแล้วนะ ขุดเป็นห้องดีปะ โอเค ขุดเป็นห้อง ขุดเป็นห้องแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นไอ้นั่นอะ ขุดเป็นก้างปลา คิดภาพออกปะครับ น่าจะรู้จักอยู่นะ ขุดเป็นก้างปลานะ โอเค เราอยู่ที่ Y36 นะครับ นี่ก็เป็น mod F3 นะฮะ โอเค ไว้ดูพิกัดแบบนี้นะฮะ มันสะดวกดีครับ โอเค ห้องแบบนี้น่าจะมีแล้วนะ ขุดไปทางนี้แล้วกัน เนี่ยฮะ ตรงไปเรื่อยๆเลยฮะ นั้น โอ๊ย พังละ เสียงดังเกินไปเปล่า โอเค นะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเสียงดังเกินไปนะ ผมว่า หรือเปล่าไม่รู้ ขุดไปทางนี้ก็ต้องระวัง อะไรล่ะ น้ำทะลักด้วยนะครับเนี่ย น้ำซัดมาทีก็นะ โอ้ เจ็บคออย่างไร โอเค ใกล้จะถึงน้ำหรือยังเอ่ย น่าจะแล้วนะ ทำไมเจอเยอะจังเลยครับหินเนี่ย โอ้ย ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้ฐานเราก็ โอ้ กระตุกกระตุก ตอนนี้ฐานเราก็ยังไม่มีเลยนะ ไม่ขอดูแล้วกัน เข้ามาแต่เยอะแยะ โอเค มัน โอ้ เฮ้ย มีลาวาด้วยแฮะ โอ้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  ระวัง ใจเย็น ใจเย็น โอเค มีลาวาด้วย เฮ้ย นึกว่าจะไม่มีดันเจียนนะเนี่ย มีด้วยแฮะ เก็บขอแล้วกัน ลาวาเนี่ย นั่นไงฮะ มีดันเจียนจริงๆด้วยฮะ โอเค ตอนแรกมันนึกว่าจะไม่มีดันเจียนซะแล้ว โอ้ อย่า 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 กระตุก โอ้โห ตอนนี้มืดเลยฮะ มืดเลย โอ้ ดันเจียนขึ้นไปข้างบนฮะ โอ้ ตรงนั้น กระตุก กระตุก อ่ะ แล้วก็ ฮะ แล้วก็ออกไปข้างนอกเหรอ แล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยนะ จะปักทำไมครับ แป๊บหนึ่งนะ ติดปะ โอเค ติด อ้าว ไม่ติดละ โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค กลับมากันละ โอเค ติด นะครับ ถ้ำนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้โห เป็นถ้ำเล็กๆ มีแค่ลาวาฮะ และ ลาวานี่เรา เอาไปทำไว้เป็นออบซิเดียนไป เนเธอร์ดีกว่าเนาะ โอเคครับ ลืมไปเลย ซึ่งเกาะร้างนี้นะฮะ ก็ยัง ไม่มี quest เลยนะ ก็ นะครับ ยังไงก็ขอฝากให้ ด้วยแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ quest ไว้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า จะให้มี quest อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเล่นมานี่ก็ยังไม่มี quest เลยนะ ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าใครมี quest อะไรที่อยากให้ทำก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแหละครับ ตอนนี้ <laughs> ว่างจัดฮะ อ่านทุกคอมเมนต์ครับ ไม่ว่าใครจะเม้นอะไรมา แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอ้ น้ำทะลัก น้ำทะลัก เอ้ย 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 เอามืดเลยเฮ้ย ตอนนี้แป๊บนึงนะ โอ้โห เมื่อกี้นี่มืดจริงฮะ เอากระตุกอีก มาไกลขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ต้องปักทอสข้างบนแล้วเนี่ย เผื่อน้ำทะลัก โอ้ย โอ้ย อึ๊บ โอ้ย <coughs> ทำไมถึงกระตุกวะ เมื่อกี้เนี่ย <coughs> โอเค อุดน้ำเรียบร้อย ทอสเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ทางนี้กับทางนั้น ทำไมทางนี้มัน ใกล้จังวะ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ ขุดไปตรงนี้เลย เย่ โอ้ เจอฐานแล้วครับ เจอฐานแล้ว เจอฐานแล้ว โอเค พังไปอีก หนึ่งนะ ทางนี้มีฐานด้วยฮะ เลเวล เราก็เลเวล 5 แล้วครับ นี่ ครับ ตรงนี้ใช่ปะ โอเค เฮ้ย เอาใหม่ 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 นี่ อุด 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 โอเคฮะ เราจะขุดตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวฮะ เราจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮะ โอ้ ทำไมมันกระตุกวะ นะครับ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห ตอนนี้ เราจะหิวตายแล้วครับ ผมจะขึ้นไปดีไหมเนี่ย
พุท
โอเคฮะ ตอนนี้ ผมจะหิวละ ผมหิวละ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบน ขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับว่า ข้าวโตกันหรือยัง หรือ จะได้ ข้าววัวกิน คิดหนักไงเนี่ย ข้าววัวเหรอ มันอุตส่าห์เกิดมาทั้งทีเนาะ ไปฆ่ามัน อุ้ย ตอนนี้เป็นเวลามืดครับ โอ้โห กำลังจะมืดพอดีเลย จะไม่ได้ฮะ จังหวะนี้ สู้อะไรไม่ได้แล้วฮะ นอนก่อนฮะ เอา ลืมปิดประตูอีก โอเคครับ เย่ เช้า เอ้ย อะไร เอ้ย หลบ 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 ชุดม่วงไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปปิดประตูแป๊บ มันไม่โดนเผาด้วยสิ คือมันใส่หมวกอยู่ไง ตอนเนี้ย โอ้โห จะตายอยู่แล้วฮะ ยิ่ง เดี๋ยว ขอเก็บของที่สำคัญไว้ก่อนนะ ของที่สำคัญ ของที่สำคัญ โอเคฮะ เราเก็บของที่สำคัญไว้นะ โอเค ไม้สำคัญ ไม้สำคัญนะเก็บไป cobblestone ก็สำคัญนะฮะ เฮ้ย มันพังประตู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงมันพังประตู เอาเลยปะ ออกไปเลยปะ เลเวล 5 ด้วยสิ โอ้โห เสียดายเลเวลจัง ได้มาจากการขุดฐานทั้งนั้น แล้วก็ผสมพันธุ์วัว เฮ้ย หวัดดี อยู่ไหน มาแล้ว เฮ้ย หลบ โอเค โอ้ แบบดิจิตอลนะ หลบแบบดิจิตอล โอ้โห หลบแบบคมชัด เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย โอเค เกือบตายฮะจังหวะนี้ ไม่มีตัวอะไรนะ โอเค ชุดเกราะ ชุดเกราะ ขอไปทำใจในบ้านแป๊บ โอเคฮะ โอ้โห ดูสิฮะ ดูหลอดเลือด ดูหลอดเลือดกับหลอดอาหารสิครับ เท่าๆกันเลย รับรองฮะ ถ้าหิวนี่ ไม่เหลือครับ ถ้าหิว โอเค เดี๋ยว ไม่มีตัวอะไรแล้วนะ โอ้โอ้โอ้อ้าว มืด หน้าจอดำ โอเค ไม่มีตัวอะไรแล้วนะ ขอทำขนมปังกินแป๊บหนึ่งนะครับ ประทังชีวิตไปก่อนนะ ขอขนมปังสักอันก่อน ตอนนี้ อย่าเพิ่งสิไก่ โอเค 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 ขนมปังสักอันก่อน โอเค ขนมปัง ขนมปัง ขนมปังฮะ เฮ้ย โอเค ขนมปังชิ้นแรกของเกาะนี้หรือเปล่านะครับ เย่ โอ้ รู้สึกอิ่ม รู้สึกอิ่มฮะ โอเค ได้อีก2อันใช่ป่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้วัวดีกว่า มาวัว ฟีดได้ยัง วัวอยู่ตรงนู้น1ตัวฮะ โอเค โอ้โห มีแมงมุมอยู่นู่นด้วย เอา เดี๋ยว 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 ฮัลโหลวัว มานี่ดิ โอ้ เฮ้ย วัวทำไม โอ้โห แล้วดูชีวิตดิ ตอนเนี้ย วัวทำไมมันไม่เดินมาวะ เฮ้ย มาแล้ว กิปเปอร์ <laughs> นะครับ วัด เอาแล้ววัวอีกตัว โอ้ย มาแล้ว หนึ่ง สอง โอเค อันนี้ขอขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้กิน <coughs> โอ้ย มาแล้ว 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 มาแล้วฮะ โอเค ยืนอยู่เฉยๆ ร้อยมันเข้ามา โอเคนะ นี่คือวิธีการตีคิปเปอร์ที่ ไม่มีทางสู้นะฮะ ไม่ต้องบู๊มาก ซอมบี้ทุกตัวนะฮะ สัตว์ตัวเนี้ยยืนอยู่เฉยๆ เนี่ย แล้วมันก็ โอ้โห เมื่อกี้กระตุกฮะ เสียดายเลเวลจังเลย โอเค นี่คือการตายครั้งที่เท่าไหร่ของผมวะ โอเค ไม่รู้ โอเค ไม่นับ นะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนแล้วกัน โอ้โห รู้สึก มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยฮะ จังหวะนี้ นะครับ รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ <laughs> เราก็เกิดใหม่นี่เนาะเมื่อกี้เนี่ยเราตายไป โอเค แมงมุม นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ยนาย ต้องชดใช้เมื่อกี้เพื่อนนายฆ่าเรา นี่ โอเคครับ ผมขอเปลี่ยนคำพูดนะครับ จากที่ว่ายืนอยู่เฉยๆแล้ว รอตีมันเปลี่ยนเป็นตีแล้วถอยหลังนะฮะ โอเค ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าชีวิตเหลือประมาณนั้น นะครับ ตอนนี้เราฆ่าวัวได้ยัง เมื่อกี้เราได้กระดูกเปล่าวะ เมื่อกี้เราไม่ได้กระดูกอ่ะ น่าจะได้ทำไอ้นี่เนาะ ปิดประตู โอเค เก็บของ เดี๋ยวเก็บของแป๊บ นะฮะ เอาออกมา โอเค เดี๋ยวเรา อ่านเมื่อกี้ทีแล้วเนี่ย โอ้ย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันต่อเลยแล้วกัน เอา ชอบกระตุกจังช่วงนี้ ไม่ได้เล่นนานเนาะ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันต่อฮะ รอ ก็อย่างที่บอกว่าพาร์ทนี้เราจะลงเหมืองนะฮะ เราก็ต้องลงเหมือง <coughs> เราก็ต้องลงเหมืองไป นะครับ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตเราก็เต็มแล้วเนาะ จากโดนแมงมุมให้ชีวิตใหม่กับเรานะ ต้องขอบคุณแมงมุมมากที่ให้ชีวิตใหม่กับเราแบบ ไม่ชอบสักเท่าไหร่นะ โอเค อ้าว ชิเป่ง มาลงเหมืองแต่ไม่ได้เอาทอสมา เอ้ย โอเค วิ่งขึ้นวิ่งลงฮะ เดี๋ยวก็เหนื่อยอีกฮะ หิวอีกครับ จังหวะนี้ โอเค ตอนนี้เราก็นะ เดินไปเดินมาจนจบคลิปนะ โอ้ ต้นไม้เราก็โตเยอะแล้วนะเนี่ย เอา โอเค ทอส โอเค ทอสอยู่ไหน ทอสเหลือ8อันเอง โอเคนะครับ ถ้างั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกาะร้างนี้นะฮะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและสมัครรับข้อมูลด้วยนะฮะโอเคถ้ามีอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ได้เลยนะฮะโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับที่บอกไป ช่วย คอมเมนต์ว่าจะทำให้ทำ quest อะไรบ้างกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาะร้างเรายังไม่มี quest เลยนะครับโอเคก็ ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายจริงๆนะครับ บ๊ายบายละ